อืม
นายหญิง นายหญิงใหญ่ขอรับ โอ้
อืม
โอ้นายหญิงใหญ่นายหญิงใหญ่โอ้โหเปลี่ยนไปเนาะ
อืมเปลี่ยนเหรอ
อืม
อ๋อเออ วังโหซื้อให้ข้าน่ะข้าเห็นว่าเขามีน้ำใจก็ เฮ้ย จะมาฮือฮาอะไรกับชุดผู้หญิง
คือมันแปลกๆ
จริงสิ
อ๋อ
สืบมาได้หรือยังล่ะ
พวกองครักษ์บอกว่า เด็กคณะกายกรรมนั่นติดตามองค์ชายโฮดงไปโกครุยอขอรับ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่ผิดแน่ขอรับ ข้าน้อยไปตบหัวถามเจ้าบัวตงมาแล้วเขาบอกว่าองค์หญิงจามองถูกองค์ชายโฮดงรับเป็นองครักษ์แล้ว
นางเก่งการต่อสู้เหรอ อย่างนี้ก็ยากขึ้นสิ ทำไมถึงไปโกคุรยอนะ สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่กุ๊กแนใช่ไหม ทำยังไงดีนะ
จามอง ลาฮีพี่สาวเจ้า ไปโปรยดอกไม้ให้แล้วนะ แต่ทำไมแม่ถึงรู้สึกว่า เจ้ายังมีชีวิตอยู่เลย อะไรเนี่ย โอ้ย องค์ชาย อรุณสวัสดิ์ องค์ชายเพคะ โอ้ มีพิษนี่ ช่วยด้วย องค์ชายโฮดง โดน โดนวางยาพิษ พี่ใหญ่ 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 ทุกคนเป็นอะไรเนี่ย
เจ้าทิ้งพวกเขา แล้วออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
มันเป็นงานถนัดของข้า พิษของคางคกกับสารหนู <laughs> มันจะออกฤทธิ์แบบช้าๆ อย่างน้อยก็ต้องหกชั่วยามนะ
ไอ้เจ้านี่ปากดีนัก
ท่านคือลูกชายหัวหน้าเผ่าพีรูใช่ไหม ข้าเป็นลูกแม่ทัพใหญ่เผ่าซอนบี ส่งค่าจ้างมา
ที่เหลือจะจ่ายเมื่องานสำเร็จ
<laughs> ก่อนข้าจะออกมาเห็นว่าพิษมันเข้าไปมากพอแล้ว แต่ถึงแม้มันจะหยุดหาย แต่ไปเอาหัวมันมาให้ก็ได้ <laughs>
เฮ้ย ต้องเข้มแข็งไว้ ตั้งสติไว้ แล้วมีชูสอนเอาไว้ยังไง ฮะ คุณชาย เนี่ย โอ้โอ้ องค์ชาย ตอนนี้จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่องค์ชาย